สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เผยที่มา สอง เอ็ม เบื้องหลังแก๊งเรือ หนุ่ม กรรชัยเผยที่มา สอง เอ็ม เบื้องหลังแก๊งเรือ ผู้หญิงอีกคนคือใคร หนุ่ม กรรชัยได้เผยในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ถึงประเด็นกุนซือของคนที่อยู่บนเรือที่ชื่อว่าเอ็ม ซึ่งได้เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาเมื่อวันก่อน ข่าวที่ออกมาก็สับสนไปเยอะแยะมากมาย แต่ประเด็นในข้อเท็จจริง ผมจะบอกให้ฟัง เอ็ม จริงๆชื่อพีม เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่แตงโมตกเรือไปแล้ว คืนนั้นทั้งห้าคนพยายามหาคนมาช่วยเหลือ ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป เขาจึงติดต่อหาเอ็มหรือพีม ซึ่งกำลังนั่งดื่มอยู่ เลยบอกพรุ่งนี้แล้วกัน หลังจากนั้นก็ไปคุยกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พีมชื่อเล่นว่าเอ็ม เลยเรียกทนายมา ทนายก็มีชื่อว่าเอ็มเหมือนกัน เป็นผู้ชาย เอ็ม พีม ค่อนข้างรู้แนวทางว่าจะต้องเป็นไปแบบไหน เมื่อ เวลาที่เหตุเกิดขึ้นแบบนี้ อย่างตกเรือเขารู้จักหน่วยงานที่ต้องติดต่อ ซึ่งผมได้มีโอกาสคุยกับเขา เขาแจ้งผมมาแบบนี้ เขาบอกว่าที่นำเสนอกันนั้นผิดหมดเลย เขาชื่อเอ็ม ทนายก็ชื่อเอ็ม ไปเจอกันที่ร้านอาหาร หลังจากที่ห้าคนนั้นคุยกับทนายตั้มแล้ว หลังจากนั้นจะกลับมาให้ทนายเอ็มน้องเขาทำ แต่เขาก็ไม่ทำแล้ว ได้ถามเขาว่าไปแนะนำให้เลื่อนพบตำรวจออกไปก่อนจริงไหม เขาบอกว่าพูดจริง เขามีลายหลักฐานในการพูดจริง คืนนั้นคนกลุ่มนี้คือโรเบิร์ต ก็คุยกับเขาบอกว่ามาหาเขา ตอนนั้นเขานั่งดื่มอยู่ เลยบอกว่าใจเย็นๆ จะมาทำไม เดี๋ยวจะประสานหน่วยงานอื่นให้ เขาแจ้งไปที่บางพัดแล้วก็ให้บางพัดนั้นบอกว่าไม่ใช่พื้นที่เขา ไว้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกที เขาก็มีไลน์อยู่นี่ และน่าจะเป็นส่วนที่ทำให้เขาโดนเรื่องเลื่อนการพบตำรวจออกไป เร็วๆนี้เขาจะออกมาพูด เขาขอรักษาสิทธิ์ของเขาด้วยการนำเสนอภาพของเขา ถ้ามีการนำเสนอภาพของเขา เขาจะฟ้อง และเขาจะดำเนินคดีตามกฎหมาย เพราะเขาถือว่าตอนนี้เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ศาลยังไม่ได้ตัดสินเขา ใครเอาภาพของเขามาออก ถือว่าไม่เคารพสิทธิ์ของเขา เขาโทรมาบอกผมก่อนที่จะเข้ารายการ มี สอง เอ็ม เป็นผู้ชายทั้งคู่ ส่วนผู้หญิงที่ชื่อพัดเป็นอีกหนึ่งคนไม่เกี่ยวกันเลย คนชื่อพัดไปเกี่ยวกับฝั่งของปอ เหมือนเป็นพี่คนสนิทคนหนึ่งของปอ เป็นผู้หญิงวันนั้นมาออกรายการโหนกระแสด้วย หน้าตาสวยผมเจอแล้ว แต่ตอนนี้มีการจับตัวละครมาโยงกันเป็นเรื่องเป็นราว ส่วนเจ้าของร้านอาหารเป็นอีกคนหนึ่งเลย เป็นผู้หญิง อันนั้นเขาไม่ได้เกี่ยว มีคนกำลังสับสนคือพีมหรือเอ็มเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวสุขุมวิทในคืนที่เกิดเหตุ กลุ่มนี้ก็โทรไปหาพีมหรือเอ็มเขาก็นัดคุยกันอีกวันที่ร้านอาหาร หลังจากนั้นก็ได้ตามทนายมาซึ่งชื่อว่าเอ็มเหมือนกัน คนนั้นพูดทีคนนี้พูดที เรื่องมันเลยขยายวงกว้าง ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลย ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ ดอทคอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ